สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง PP DIY Channel นะมื้อนี้นี่สิมาบอกสูตรลำโพงซับเบสนะครับที่กำลังนิยมกันในช่วงนี้อีกสูตรหนึ่งครับ หลายท่านนี่อาจจะรู้จักลำโพงสูตรนี้แล้วนะครับหรือว่าหลายคนนี่อาจจะเฮ็ดขายนะได้เงินจนสร้างบ้านได้แล้วก็มีครับแต่มื้อนี้นี่ผมจะมาแนะนำพอเป็นแนวทางนะครับสำหรับมือใหม่ที่มีความสนใจในการประกอบตู้ลำโพง สูตรที่จะแนะนำในมื้อนี้ก็คือสูตรแผ่นดินไหว 18 นิ้วนั่นเองครับ แต่ละค่ายนี่ก็จะปรับสูตรแตกต่างกันออกไปนิดๆหน่อยๆตรงนี้ก็บ่เป็นหยังนะครับ อย่าเว้าหลายย้ายห่างครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับลำโพงซับเบสส่วนมากนี่เขาก็จะใส่ไม้อัดหนานี่20 มิล เดี๋ยวเราไปเบิ่งแบบตัดไม้ที่ผมได้แบ่งไว้นะครับ ใช้ไม้อัดทั้งเบิดนี่3แผ่นประกอบได้อยู่2ตู้ จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยเขียนแบบตัดไม้นี่เปรียบเทียบกับตู้ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับคืออยู่ข้างขวา ส่วนแบบตัดไม้อยู่ข้างซ้ายนะมีเลขกำกับไว้เรียบร้อยยกตัวอย่างเช่นหมายเลข1ขนาด80 x 52 เซนติเมตรเนี่ยคันเฮาเบิ่งอยู่ตู้ที่สำเร็จเนี่ยก็คือแผ่นข้างข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็หมายเลข2ขนาด80 x 80 เซนติเมตรเนี่ยก็คือแผ่นบนกับแผ่นล่าง ให้เฮาเบิ่งเปรียบเทียบกันแบบละเอียดนะครับผมส่วนไฟล์แบบตัดไม้นี่เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงในลิงก์ใต้รายละเอียด หลังจากที่เราตัดไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราสิมาเริ่มประกอบกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องมีกาวลาเท็กซ์ ปืนลมเวลายิงนี่ก็ใส่แม็ก30ยิงแล้วก็ตามด้วยตะปูเกลียวการประกอบนี่ก็คล้ายๆกับตู้สูตร BV ให้เราประกอบ2ส่วน ใหญ่ๆนะครับก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่ยึดดอกลำโพงหม้องนี้ก็เฉียง10องศาหรือสิบ่เฉียงก็บ่เป็นหยัง แล้วเราก็ประกอบส่วนที่เป็นแผ่นล่างกับแผ่นข้างซ้ายข้างขวาเข้าหากันแล้วก็ตัวรับแผ่นฝาหลังพอเสร็จแล้วก็เอา2ส่วนเนี่ยมาประกอบกันจากนั้นให้เราเนี่ยค่อยๆประกอบไปเรื่อยๆจนเสร็จ มื้อนี้ผมก็ขอแนะนำสูตรลำโพงซับเบสนะสูตรแผ่นดินไหวเพียงแค่นี้นะครับ ย้ำนะครับ ผมแนะนำพอเป็นแนวทางสำหรับท่านที่มีความสนใจที่จะประกอบลำโพงฟังเองที่บ้านนะครับ หรือว่าผู้ใดเก่งแล้วสิประกอบขายก็บ่เป็นหยังครับผม สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป คลิปหน้านี้จะเป็นลำโพงสูตรใดก็ให้ทุกท่านนี่รอติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ